สวัสดีครับต้นกล้า ต้นกล้าใส่แว่นเท่มากอะ ต้นกล้าสวัสดีครับ ใช่ไหม ใช่ไหม ไม่ใช่ ไปลูก ซ้อมได้เลยครับ อ่า นะครับผ่านไปแล้วในรุ่นแรกนะฮะรุ่น Pro สี่จุดหนึ่งถึงห้า ปีนะครับอ่านะครับ ก็จะเป็นใน Heat B นะครับ ไคโลฟิลเตอร์ขุนเขานะครับ
โอเคให้พร้อมนะครับ คุณพ่อคุณแม่เตรียมถ่ายคลิปถ่ายรูปได้เลยนะฮะรุ่นนี้สองรอบเหมือนเดิมนะฮะ Heat B นะฮะประกอบไปด้วยน้องไคโลนะฮะ ฟิลเตอร์ปี๊บปี๊บนะครับและลู่ที่ เอาเจอกันเองนะขุนเขาก็ปี๊บปี๊บเหมือนกันนะฮะเอาขุนเขาเจอกับฟิลเตอร์
อันนี้ปี๊บๆนะฮะ รถรันเนอร์ของเรานี่มาเจอกันเองนะครับ
จากรถรันเนอร์นะฮะ โอเคนะฮะ นักกีฬาพร้อมคุณพ่อคุณแม่พร้อมน้องๆพร้อมพร้อมแล้วพร้อมแล้ว ready
Okay, riders, random start. Riders ready, watch the gate.
ไปแล้วใน heat ของเรานะครับ สี่จุดหนึ่งถึงห้า ปีชาย ไปแล้ว
น่าจะเป็นน้องฟิลเตอร์นะฮะขึ้นนำ
ของที่หนึ่งฟิลเตอร์นำมา
holeshot มาได้ก่อนนะฮะในโค้งแรกแล้วตามมาด้วยตามมาด้วยน้องไคโลนะฮะ แต่ตอนนี้ไคโลไคโลโดน
โดนเบียดไปแล้ว
น้องขุนเขาเบียดแซงขึ้นมาแล้วนะฮะเพราะไคโลใช้การไถแต่ขุนเขาเริ่มใช้การปั๊มและเร่ง
โอ้โห แรง
speed ขึ้นมาได้นะฮะ ตอนนี้เป็นน้องฟิลเตอร์นะฮะ
ฟิลเตอร์ อ่ามาครับรอบสองลูกไปรอบสองไปเลยฟิลเตอร์ไป
ฟิลเตอร์เข้ารอบสองไปแล้วนะฮะมาด้วยรอยยิ้มและตามมาด้วยน้องขุนเขานะฮะ
ไปครับ ไปขุนเขาไปที่สองรอบสองไปขุนเขาไปเลยไปเลยครับ ครับแล้วลูกไปครับ
ไคโลยังตามมาอยู่ฮะ
ตามด้วยคาโลที่สาม
ตอนนี้ก็ยังเป็นฟิลเตอร์ที่ขึ้นนำน่าจะไม่มีปัญหานะหนึ่งสองนะฮะน้องปั๊มได้นะสี่ขวบนะครับ ตอนนี้น่าจะเข้ารอบ หนึ่งถึงสอง อันดับเข้าไปรอบต่อไปแต่ว่าน้องไคโลก็ไปรอบแก้ตัวได้นะ
เย้นะครับ
ยังมีรอบแก้ตัวนะครับผม
ฟิลเตอร์เข้าไปแล้วนะครับขุนเขากำลังตามมาห่างๆนะฮะ มาแล้วนะครับผมชอบชุดขุนเขามากเลยนะครับเนี่ย มันเป็นสไตล์มากและที่สองเป็นขุนเขาครับ
อ่า แล้วก็เดี๋ยวเราให้กำลังใจน้องไคโลอีกนิดนึงนะฮะ อ่าผมยัง
ไคโลมาแล้ว
ยังไม่ได้ฝึกปั๊มนะเดี๋ยวผมมาแก้มือนะเดี๋ยวรอผมก่อนนะไคโลบอก
เนี่ย คราวหน้าโดนแน่ และที่สามน้อง่ไคโลขอเสียงปรบมือนักแข่งนิดนึงคร
นี โอเคคัรับผม
บ Ready
Okay, riders, random start. Riders ready, watch the gate.
ไปแล้วนะครับ รอบ repechage ของเรานะครับ
รู้สึกว่าจะเป็นใครเอ่ยขึ้นนำไปนะฮะตอนนี้ เราจะเป็นเจ้านายนะฮะ
หมวกแดงเจ้านายเจ้านายฮะหมวกแดงเจ้านายมาครับ
เจ้านายตามมาด้วยไคโลนะฮะ
เจ้านายนำอยู่ครับสูสีมากที่สองนะครับไคโลมาที่สองครับ อ่าเจ้านายไปแล้วโค้งสองนะครับ ไปลูก
โอ้โหเจ้านายกับไคโลยังไงครับสองคู่นี้ไม่ยอมกันเลยครับ
บีกันมาโอ้แซงในโค้งไหมแซงในโค้งไหมแซงในโค้งไปแล้วนะครับ
ไคโลจะปาดในหรือเปล่าโอ้ไคโลเสียบในมานะ
โอ้โห
แต่ยังขึ้นไคโลขึ้นได้ไหม
ได้อยู่ไหมได้อยู่ไหมได้อยู่ไหม ไคโลมาลูกรอบสองรอบสองมา มาลูกไคโลมาแซงในก่อนเข้ารอบสองนะครับตามด้วยเจ้านายนะครับ และลินดา นะครับใคร ครับโหบี้กันมากนะครับ ไคโลกับเจ้านายนะครับ
แต่เจ้านายยังไม่ยอมนะเจ้านายมาแซงจะแซงไม่แซง
มาแล้วทางตรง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 ทางโค้งโอ้โห
เขาจะเบียดกันอีกแล้วเบียดกันอีกแล้ว ยังไง
ไคโลสิงทางโค้งนะครับเนี่ย เจ้านายทางตรงแล้วเจ้านายทางตรงโอ้เจ้านายนี่มากับทางตรงมามากเลยนะครับ
ไคโล
และโค้งซ้ายก่อนเข้าเส้น
จะมีเสียบในอีกหรือเปล่าจะยังไม่ยังไง
มีเบียดเล็กน้อย โอ้ ย
ตอนนี้จะเป็นไคโลยังปิดลายไม่ได้นะฮะ
โอเคครับสูสีมาก สูสีมากคู่นี้
ไคโลหรือเจ้านายไคโลหรือเจ้านาย
มาอยู่เจ้านายมาแล้วไคโลมาแล้วไคโลแล้วเจ้านายเย
เป็น้ไคโลนะฮะเข้าระดับที่หนึ่งนะแล้วก็เจ้านาย
โอ้โห สนุกมากสูสีกันสุดๆนะฮะสองคนนี้นะครับ
เดี๋ยวให้กำลังใจน้องลินดาเราด้วยนะฮะ
ลินดาสู้สู้ <laughs> ลา มาเลยครับ เย้ลินดามาแล้วขอเสียงนักแข่งของเราหน่อยนะครับ เสียงให้นักแข่งของเราหน่อยนะครับเราไปกันต่อครับต้นครับในรุ่น อ่า สี่จุดหนึ่งห้า ปีชายเหมือนเดิมนะครับ มานะครับ
Semi-final B นะฮะ Semi-final Heat B รุ่นอายุไม่เกิน สี่จุดหนึ่ง ถึงห้าจุดศูนย์
ถึงห้าปี
ปี Pro นะฮะ อ่ะชน gate เลยล้อล้อล้อติด gate ลูก ล้อล้อล้อติด
เก็บครับ
gate ลูก
ล้อแตะเลยครับลูกโอเคนะครับประกอบไปด้วยนะครับ ที่หนึ่งนะครับไคโรนะครับที่สองภูนะครับสามบีย่านะครับและลูกที่ห้าก็คือฟิลเตอร์นะครับ
เอาสองคนเข้ารอบนะได้ถ้วยรางวัลแน่นอนสองคนนะ
อ่าสองคนนี้นะครับ
อีกสองคนต้องไปเชียร์เพื่อนนะ โอเค นักกีฬาพร้อมนะครับคุณพ่อคุณแม่พร้อมน้องๆพร้อมพร้อมแล้วพร้อมแล้ว ready
Okay, riders, random start. Riders ready, watch the gate.
ไปแล้วนะครับออกตัวกันไปแล้ว โอ้ดำโดยฟิลเตอร์นะครับกำลังเข้าโค้งแรกไปนะครับ เข้าสวยงาม ต่อครับไปต่อครับ
เป็นฟิลเตอร์นะฮะ
ไปลูก สวยมาก นะครับที่สองเป็นไคโลนะครับไคโลมาครับ ภูมาครับ และน้องบีย่าครับผมไปเลยครับไปเลยครับไปลูกไปเลยปั๊มเลยไปเลยนะครับ นะครับบีย่านี่ยังไม่เคยปั๊มเท่าไหร่นะครับ
อ่าหลบทางน้อง
รอบสองครับฟิลรอบสองครับผมไปเลยลูก
อ่า ผ่านรอบแรกไปครับฟิลเตอร์นะฮะดูครับสี่ขวบนะฮะแต่สี่ขวบต้นเองนะฮะปั๊มแล้วนะ ไคโลอีกรอบหนึ่งลูกอีกรอบหนึ่งลูกไคโล
ไคโลไป โอ้เก่งมากครับบีย่าแซงแล้วบีย่ามาเป็นที่สามแล้วนะครับ
มีสิทธิ์เข้ารอบนะเนี่ยไคโลนะฮะ
นะครับ มาลูกมาบีย่ารอบสองลูกไปครับ
พยายามสู้ๆเลยลูกสู้ไปยังไม่จบยังไม่จบลูก
และน้องภูที่สี่นะครับ
เอาสู้ไปอีกรอบหนึ่งไปเลยลูกไปเลย
อีกรอบลูกภูไปลูกไปอีกรอบครับไปลูกไปครับไปเลยลูกซิ่งไปเลยครับไปเลยครับลูกไปลุย ไปเลยครับเย้นะครับเข้าถึงด้วยฟิลเตอร์นะครับเข้าในรอบ final ของเราไปแล้วนะครับที่สองจะเป็นใคร นะครับ
น้องไคโลนะฮะ
น่าจะไม่เปลี่ยนแปลงนะฮะน่าจะเป็นไคโรโอเค่
อาไคโลผู้โกงความตายนะฮะ
นะครับ โอ้โห
มาจากรอบแก้ตัวนะฮะ
เย้
เข้าชิงเฉยนะฮะ
มามืดมามืด
คุณแม่บอกเมื่อกี้ไคโลวิ่งสามรอบแล้วนะคะ
บีย่านะครับที่สามนะครับ
ต้องวิ่งอีกรอบนะคะคุณแม่ค่ะ รอบนี้ชิงชนะเลิศเลยได้รางวัลแน่นอน
และลำดับล่าสุดของเรานะฮะน้องภูนะครับ กำลังจะเข้าเส้นชัยมาแล้ว
เดี๋ยวให้น้องพักสัก สามนาทีเวลาได้อยู่ตอนนี้เวลาเร็วกว่าเร็วกว่า
เต็มตัวฮะ
เวลาแข่งขัน
เข้าแล้วน้องภูนะครับผมขอเสียงปรบมือนักแข่งเราหน่อยนะครับ
เวลาแข่งขันเร็วกว่าห้านาทีนะฮะ เดี๋ยวให้น้องที่เพิ่งวิ่งเข้ามานะฮะพักหายเหนื่อยสักสามนาทีนะฮะเดี๋ยวเราจะทำการรอบชิงชนะเลิศกัน แล้วก็รุ่นต่อไป Beginner นะฮะ สี่จุดหนึ่ง ถึง ห้าจุดศูนย์ ปีก็รอเตรียมตัวได้เลยนะฮะหลังจากรุ่นนี้เสร็จเราก็ปล่อย gate start ต่อเลยนะฮะ
ไปครับมาตินเลือกเกรดไหนครับมาติน อ่า มาตินเลือกมาตินเลือกห้ามาตินเลือกเกรดห้านะครับ คุณเขาใส่หมวกก่อนลูก มาครับฟิลเตอร์อ่ะฟิลเตอร์สามไป นี่สามสามลูกเบอร์สามป๋าบอกเบอร์สาม โอเค โอ้โหนะฮะคุยกันอยู่ตกลงกันอยู่ตกลงกันเลยไหมว่าใครจะเข้าก่อนหลังนะครับ อ่าน่ารักมากครับชุดนี้
มานะฮะรอบชิงชนะเลิศแล้ว
นะครับไคโรมาลูก
ชิงชนะเลิศในรุ่น
ชิงแล้วครับ
Pro สี่จุดหนึ่ง ถึง ห้าจุดศูนย์ ปีถ้วยรางวัลมีอยู่สี่ใบทุกคนได้ถ้วยรางวัลอยู่แล้วแต่ใครจะได้ถ้วยรางวัลอันดับหนึ่งถึงสี่ เรามาวัดกันนะฮะตอนนี้ประกอบไปด้วยลูกที่หนึ่งน้องขุนเขานะฮะผู้โกงความตายมาเพราะเพื่อนไปเบียดกันแล้วก็อาศัยแซงเข้าไปนะครับผม และตามมาด้วยน้องไคโลฮะอันนี้ก็โกงความตายมาเหมือนกันนะฮะมาจากรอบแก้ตัว และฟิลเตอร์นะฮะตัวเต็งของเราอีกหนึ่งคนนะแล้วก็เต็งจี๊ดเลยฮะมาตินกับฟิลเตอร์นะฮะ อ่าใครจะขึ้นรถคลิปรถได้ก่อนกันนะฮะแก๊งนี้ปั๊มเป็นอยู่สามคนนะมีไคโลไถสู้นะเรามาดูนะฮะอะไรก็เกิดขึ้นได้ในนัดชิงชนะเลิศ นักกีฬาพร้อมนะฮะ คุณพ่อคุณแม่พร้อม น้องๆพร้อม พร้อมแล้วพร้อมแล้ว ready
Okay, riders, random start. Riders ready, watch the gate.
ออกตัวไปแล้วครับผมตอนนี้เป็นฟิลเตอร์เหลี่ยมขึ้นมาเหลือบขึ้นไปนำอยู่นิดนึงนะมาตินขึ้นรถช้าไปหน่อยนะแต่มาตินจะเสียบในเอาแล้วนะเกิดขึ้นเกิดการปะทะในโค้งแรกนะ
โอ้โหนะมาตินเสียไปแล้ว มีการเสียหลักเกิดขึ้น
รอน้องลุกขึ้นนิดนึงโอเคน้องยังลุกได้นะ
ไปลูกฟิลเตอร์ไปไปแล้วครับขุนเขาตามมาไคโรตามมามาตินมาลูกมาตินมาเร็วมาตินยอมไหมไปลูกไปเลยไปเลย
และตอนนี้เป็น เอาฟิลเตอร์ฟิลเตอร์ไปทางนู้นลูกฟิลเตอร์ไม่ขึ้นมา
ฟิลเตอร์ไปมาตินยอมไหมมาตินไม่ยอมมาตินไปเลยไปแล้วไปลูกไปเลยเติมไป
เอาแล้วฮะ แต่มาตินไล่มานะ ตอนนี้เป็นที่นำมาอยู่นะเป็นขุนเขา
โอ้โหขุนเขา ขุนเขาไคโร
ขุนเขาผู้มีพลังฮาคีนะ
โอ้โหมาตินมาแล้วมาตินยังมาอยู่นะครับที่สองแล้วมาติน
อีกรอบหนึ่ง ไปแล้วเข้าสู่รอบที่สองนะใครจะเล่นแซงได้มาตินไล่จี้มาแล้วมาตินไล่จี้ขุนเขามาแล้ว
โอ้ยตะแซงขุนเขาไหม มาตินมาแล้วมาตินลูกรอบสอง มาตินเร็วไปเลย
มาตินไล่จี้มาขุนเขาหนี
โอ้โห
ขุนเขาหนีมาตินจี้เข้าไปกำลังจะเข้าสู่โค้งแรกอีกแล้ว
ของเดิม ของเดิมเป็นไง
เหลี่ยมเดิมหรือเปล่าโอ้โหไม่พลาดล้มนะ
โอ้โห ตอนนี้
แล้วฟิลเตอร์หลบขึ้นมาได้ เป็นมาตินนะขุนเขามาล้ม
ไปลูกไป ไปเลยครับ
เจ้า ชาร์จได้เลยครับชาร์จได้เลยครับชาร์จได้เลยน้องน้องเจ็บครับชาร์จได้เลยครับ
ไปเลย ชาร์จได้เลยครับเจ้าหน้าที่ฝากดูเลยครับ
เจ้านี้ชาร์จได้เลยครับเข้าชาร์จได้เลยฮะ
มาแล้วครับ โอเคครับมาแล้วครับ
แต่ตอนนี้นะ
ที่หนึ่งนะครับ
เป็นมาตินแซงขึ้นมาได้อันดับหนึ่งแล้วตามมาด้วยฟิลเตอร์อันดับสอง
นะครับ และที่สามของเรานะครับน้องไคโรนะครับ เข้าเส้นมาแล้วขุนเขามาลูกไปลูกไปเลย
พ่อทำครับ
ไปครับ
เกม
พ่อทำครับ
ครับผม
อยู่ตรงไหนครับ
อยู่นี่ฮะเกมพลิกไปพลิกมาอยู่ฮะ
อยู่อยู่ในสนามครับ
นักกีฬารายชื่อตกหล่นหนึ่งคนครับ
มาฮะ ขุนเขามาแล้วขุนเขามาลูกมาครับขุนเขามาครับ เก่งมากครับผมครับขอเสียงปรบมือเขาของเราหน่อยนะครับ นะฮะระหว่างนี้นะครับโอ้นะครับคุณเขาเข้ามาถึงแม้ว่ามันจะมีความผิดพลาดบ้างนะครับล้มนะครับน้องๆสามารถที่จะ ลุกขึ้นมาและไปต่อได้นะครับ ยอดเยี่ยมมากๆแค่พาตัวเองเข้าไปในเส้นชัยได้เนี่ยก็ถือว่า น้องได้ชนะตัวเองแล้วนะครับชนะใจคุณพ่อคุณแม่ด้วยและก็ชนะใจคนดูด้วยนะครับ เยี่ยมมากๆเลยนะครับ ถึงแม้จะเข้าเส้นน้ำตาก็ตาม
จบ จบไปแล้วนะฮะในรุ่น Pro สี่จุดหนึ่ง ถึง ห้าจุดศูนย์ ปีนะฮะเดี๋ยวมาต่อ Beginner สี่จุดหนึ่ง ถึง ห้าจุดศูนย์ ปีนะ Beginner นี่หนึ่งรอบสนามเท่านั้นนะฮะ Beginner ทุกรุ่นหนึ่งรอบสนามเท่านั้นนะฮะ ไม่ได้ไม่ได้ครับ
อาชิลำดับที่สี่นะครับ โอเค
มาหาผมได้เลยครับ
และรุ่นต่อไปนะครับ Heat B นะครับผมนะครับมีใครบ้างมาดูกันนะครับ อ่าในรุ่นที่หนึ่งเป็นไคโลสองทาทัสสามไซเลนสี่และห้าน้องภูนะครับในรุ่น Beginner สี่จุดหนึ่ง ถึง ห้า ปีของเรา ใน Heat ที่สองนะครับ เตรียมตัวนะครับ นักแข่งพร้อม คุณพ่อคุณแม่พร้อม Ready
Okay, riders, random start. Riders ready, watch the gate.
ไปแล้วนะครับ Beginner นะครับโอ้รุ่นนี้ไวมากสูสีมากเลยนะครับ ไปแล้วนะครับ เข้าสู่โค้งหนึ่งแล้ว โอ้เรียงสวยงามครับผม นำโดยใครครับไคโลนะครับไคโลตัวตึงครับไคโลไปแล้วหนึ่งครับทาทัสนะครับไซเลนนะครับแล้วก็น้องภูนะครับ และตามด้วยมาเฟียนะครับเรียงตามกันไปอย่างสวยงามเลยครับ ไปครับรอบเดียวนะครับ โอ้โหนะฮะ ชัดเจนมากนะครับและเต็มตัวเขาเสียบและเข้าเส้นเย้ไคโลทาทัสนะครับที่สอง นะครับ ไซเรนที่สาม อ่าแล้วน้องภูอันดับที่สี่นะครับ เก่งมากๆนะครับแข่งของเรานะครับแล้วก็ มาเฟีย นะครับต่อไป
ไปนะไคโลขึ้นไปเลือกก่อน
ไคโลเชิญครับ
พี่เกตพี่เกตหาช่องให้น้องเลยมารอบนี้มีเจ็ดไคโลไปครับไคโลไปก่อน
ไคโล ไคโลเชิญครับ
อ่าต้นกล้า ต้นกล้านะน้องปุณน้องปุณไปครับตามคิวเลยน้องปุณไปชามิด ชามิดเอา
นะครับเบอร์สองครับไคโลเลือกเบอร์สองเชิญเลยลูก
ชามิดชามิดมายังอ่าชามิดไป
ครับก้า ต้นกล้าไปต้นกล้าไปช่องไหนครับ อันนี้ต้องเบียดเบียดกันนะลูกกล้าเบียดซ้ายได้เบียดนะครับไคโลเชิญครับ น้องปูนครับ ชามิสครับอังเปา นะ ดีครับอยู่ระหว่างเส้นได้ลูกมาช่องหก ไซเลนมาครับ มาครับมาเฟียมาลูก กลัวเลยอ่ะมาเฟียไม่กล้าเรียกดัง โอเคมาเฟียเหยียบซ้ายนิดนึงลูกนะนิดเดียวจ้ะ โอเคแบ่งเพื่อนหน่อยโอเคครับ ฉันไม่เหยียบซ้ายหน่อยนะครับนิดนึงนะครับอ่าแบ่งๆกันจ้ะได้ครับเฉลี่ยไหมนะอังเปาอังเปาเหยียบขวานิดนึงครับนิดนึงครับนิดนึงนะจ๊ะ นิดนึงครับโอเคประมาณนี้ครับคุณพ่อเราหลังมาดีครับขอบคุณครับปุณครับปุณขยับ โอเค ด้านนี้สี่คนนะครับต้นกล้าพร้อมนะครับ
โอเคฮะ semi-final B นะฮะ รุ่น Beginner สี่จุดหนึ่ง ถึง ห้าจุดศูนย์ ปี เอา สาม คนเข้ารอบเท่านั้น นักกีฬามีสมาธินะ คุณพ่อลงจาก gate start ได้เลย นักกีฬามีสมาธินะครับ นักกีฬาพร้อม คุณพ่อคุณแม่พร้อม น้องๆพร้อม พร้อมแล้ว พร้อมแล้ว ready
Okay, riders, random start. Riders ready, watch the gate.
ตามมองแล้วนะครับ
ออกตัวไปแล้วครับตอนนี้เป็นไคโลนะ
ไปแล้วนะครับ semi B ของเรา
ไคโลออกตัวขึ้นนำไปนะฮะ แต่ต้นกล้า
โอ้ไคโลนี่มามืดมาก
ต้นกล้าขึ้นรถช้าไปนิดนึงแต่จะปั๊มแซงต้นกล้าจะปั๊มแซงไหม
ต้นกาตามมาติดๆต้นกาปั๊มได้ปั๊มได้ปั๊มทางตรงมา แซงมาต้นกาแซงมาดีมากต้นกาไปไคโลตามไปลูกไปไซเลนที่สามครับผมน้องปูนที่สี่
ปั๊มแซงมาแล้ว
มาเฟียครับเบียดกระชามิสมา
มาเฟียเล่นหน่อยเรื่องมาเฟีย
เข้าโค้งสองไปแล้วและตามด้วยอังเปา โอ้กล้ามาแล้วนะครับต้นกล้า ปั๊มมา
และเป็น
และที่หนึ่งเย
ต้นกล้าได้ไปต่อนะฮะ
้
ตามมาด้วยที่สองน้อง
ไคโลที่สอง
ไคโล ที่สามจะเป็นใครฮะ ที่สามจะเป็นใคร
ที่สาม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 ครับเย้ไซเลนครับ
ไซเลน
และตามไปน้องปูที่สี่ชามิสที่ห้านะครับ มาเฟียที่หก อะไรลูกตรงไปเลยครับตรงไปเลยครับไปตรงไปลูกไปตรงไปเลยครับและตามด้วยน้อง อังเปา นะครับงานตัวที่ จุดเส้นชัยได้เลยนะครับ อ่ะ กล้าเลือกก่อนครับกล้าเลือกเท่าไหนกล้าเลือก ได้ไหมครับกล้าเลือกช่องไหนครับกล้าให้กล้าเลือกก่อน โอเคครับ ต้นกล้าเลือกช่องหนึ่งนะครับไคโลสองบีย่าสามนะครับ อ่าน้องภูครับน้องภูช่องไหนครับ รอบชิงครับ สี่จุดหนึ่ง ถึง ห้า ปี beginner ของเรา ไซเรนน้องภูบีย่าไคโล ต้นกล้าและไซเรน เตตัส
มาฮะ ใครจะมาสร้างตำนานในรุ่นนี้นะฮะ สี่ Beginner สี่จุดหนึ่ง ถึง ห้าจุดศูนย์ ปี ที่ขึ้น gate start ตรงนี้ได้ถ้วยรางวัลทุกคนแน่นอนอยู่แล้ว แต่ว่าถ้วยรางวัลที่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก จะเป็นของใคร รุ่นนี้จะประกอบไปด้วยลูกที่หนึ่งนะฮะน้องต้นกล้า ลูกที่สองน้องไคโล ลูกที่สามน้องเบย่า ลูกที่สี่น้องภู ลูกที่ห้าไซเดน และลูกที่หกเตตัสนะฮะ ทุกคนมีถ้วยอยู่แล้ว แต่ทำให้เต็มที่มาสร้างตำนานในสนาม Cruzee Pumptrack แห่งนี้คุณพ่อคุณแม่พร้อม น้องๆพร้อม พร้อมแล้ว พร้อมแล้ว ready
Okay, riders, random start. Riders ready, watch the gate.
ออกตัวไปแล้วนะครับผม ตอนนี้เป็นเหมือนไคโลเหลี่ยมขึ้นเหลี่ยมขึ้นไป โอ้ยต้นกล้าลุกให้เร็วลุกให้เร็ว จับได้เลย จับได้เลยฮะ จับได้เลย จับน้องได้เลยครับ
ไปนะครับช่วยน้องเลยครับ
อ่าพาน้องลุกขึ้นได้เลย ไปต่อไปต่อลุกไปต่อ
อย่าไปครับ
ตอนนี้เป็นไคโลนะ
นำด้วย ไคโรครับผมที่หนึ่งมาเตตัสมาไซเลน บีย่าแล้วก็น้ำภูครับ ไปครับ ไล่เรียงกันมาครับผมและที่หนึ่ง กำลังจะเข้าเส้นชัยครั้งสุดท้ายครับ ใคร เตตัส สามสี่เป็นใครสามสี่เป็นใครสี่เป็นใครเบย่ายอมไหมไม่ยอมโอเคเบย่าที่สี่นะครับและน้องภูที่ห้า และตามด้วยน้องก้าของเรา เอาเลยครับผมเรามามอบรางวัลนะครับในรุ่นโปร นะครับที่สี่ได้แก่ ขุนเขา เย่ขอเสียงขุนเขาหน่อยเร็วปิ๊บปิ๊บด้วยไหม นะครับและที่สาม นะครับ ปอรุ่นสามนะครับน้องไคโร ขอเสียงไคโรหน่อยครับ เย้ไคโรโอเค ไคโรลูก และที่สอง เป็นใครไม่ได้ ฟิลเตอร์อ่าขอเสียงฟิลเตอร์หน่อยครับ โอ้ และที่หนึ่งของเรา <laughs> มาครับ ใหญ่มากน้องมาร์ตินขอเสียงมาร์ตินหน่อย และที่สำคัญนะครับที่หนึ่งจะได้เสื้อ เป็นประวัติศาสตร์มากนะครับเก็บไว้เป็นประวัติศาสตร์ของเราได้เลยวันนี้นะครับด้านหลังนะครับมีตัวเดียวที่เดียวเท่านั้นมาลูกมาตินมาครับมาตินมองกล้องหน้าลูก มาตินครับฟิลเตอร์มา ฟิลเตอร์มองกล้องมาตินมองกล้อง ไปน้ำถือไว้เลยเอาขอเสียงครับผมไปครับหนึ่งสองสาม สุดยอด มาฮะ อ่าขอเด็กล้วน โอเคทุกคนมองกล้องด้านหน้านะ เอาทุกคนมองกล้องครับพร้อมครับ มองกล้อง <laughs> เชิญครับผมคุณพ่อแม่ครับ ผู้ปกครองเชิญถ่ายกับน้องเลยครับผม ไปเข้าไปเลยครับเชิญครับเอาเสื้อมาด้วยครับพ่อยอด มาไปเข้ามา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 เลยครับถ่ายภาพร่วมกันหน่อย อ่านั่งได้ขี่คอก็ได้ครับแต่อย่าบังกันก็พอเฮ้ยขี่คอจริงอ่ะ เออไปยอดนะข้างบนเลย ขี่คอ ขี่คอไม่ได้ขี่หลังขี่คอเลย ขี่คอเลยไม่ได้ โอเคประนามเชิญครับ เดี๋ยวขอเสื้อด้วยเสื้อเสื้อเสื้อของรุ่นนี้อ่า เสื้อของ Beginner ครับอ่าเริ่มจาก ลำดับที่หกก่อนเลยนะครับ ต้นกล้าครับ ไปลูกด้านนู้นครับพี่น้ำต้นกล้านะครับ อ่าลำดับที่หกแล้วนะครับผมน้องต้นกล้า ขอใส่ต้นกล้าหน่อยเร็วเอ จากนั้นมานะครับลำดับที่ห้าน้องภู นะครับน้องภูมองกล้องลูกขอเสียงให้น้องภูลำดับที่ห้าหน่อยครับ อ่า โอเคเยี่ยมมากโอเคครับลำดับที่สี่นะครับมาไกลจากยโสธรคว้าถ้วยไปได้นะครับลำดับที่สี่น้องบีย่า ขอเสียงให้บีย่าหน่อยครับ และที่สามนะครับไซเรน เห็นบ่อยมากไซเรนมองกล้องนะลูกโอเคครับขอเสียงให้น้องไซเรนครับ ครับและที่สองน้องเตตัส อ่าขอเสียงเตตัสหน่อยเย้ และที่หนึ่งของเราได้แก่ น้อง ไคโล ขอเสียงไคโลนะครับหนึ่งสองสาม และยังมีเสื้อนะครับ Rockstar ของเราวันนี้เป็น limited มีตัวเดียวเฉพาะที่หนึ่งเท่านั้นอาถ่ายภาพรวมเฉพาะนักแข่งนะครับทุกคนมองกล้องด้านหน้า มองกล้องด้านหน้านะครับ ครับผมทุกคนมองกล้องด้านหน้าลูก ไคโลขอเสียงแค่ในเรื่องไปหนึ่งสองสาม เด้ โอเค ผู้ปกครองเชิญเลยครับ เชิญเลยครับเชิญเลยครับ ผู้ปกครองเชิญเลยครับ ได้ชิดเข้าไปใกล้ๆเลยจ้ะ ได้เอ อ่าให้น้องอยู่ใกล้ๆเลยครับชิดเข้ามาเลยครับ นะครับ มองกล้องด้านหน้านะลูกแชมป์ของเราวันนี้ beginner นะครับพร้อมครับหนึ่งสองสามเด้สักครู่ ขออีกทีหนึงขอเสียงหน่อยเร็ว อ่าสักครู่นะครับ อ่าโอเคพร้อมครับผมขอเสียงครับพร้อมครับหนึ่งสองสาม เยี่ยมมาก โอเคครับรุ่นโปรนะครับ ที่หนึ่งนะครับ